สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่23 26นะครับมิถุนายน2568นะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับของเวลา4โมงเย็นนะครับ4โมงเย็นถึง4โมงครึ่งนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในการให้ผมวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อนำมาเสนอเข้าหุ้นนะครับ มาชมกันเลยครับ4โมงเย็นนะ4โมงเย็นนะครับ2กับ3นะครับชุดวินก็78901นะครับ2กับ3นะครับตามนี้เลยนะครับ คนเข้าค่อยนำมาใช้จดไปก่อนนะครับจดไปก่อนนะ ครับตามนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ